สวัสดีครับ มื้อนี้กับช่องเดอะน้อยลูกอีสานครับ พามาจุดบั้งไฟ บั้งไฟโบกกับบั้งไฟเหล่าแป๊บว่าซั่นครับ <laughs> ขนาด6หุลครับ 27 เซน นี่ครับ ฮ้านเก่า เอามาพี้ ตั้งพี้เลยนี่ ลงนี่ได้บ่นี่ เชือกมัด นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า อยู่สวนยางครับนี่ อันนี้ถอดเหล็กบั้งไฟโบกออกไว้แต่เฮือนแล้วครับ บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วครับ เอียง เอียงโพด ขอตัวแต่งบั้งไฟก่อนเด้อครับนี่ นี่ครับ แล้วแล้ว มัดขั้นเดียวเลยครับนี่ ถ้าเบิ่งนะครับ เป็นจั่งใด สิแตกเลยสิจั่งใดครับนี่ 6 หุลบั้งแรกครับ เฮ้ย แต่ท่อนิ้ว เอาเลย พอแล้วครับ ไปแล้วครับ ลงแล้วครับ บิดป่าอ้อยครับ บ่สิตกใส่ป่าอ้อยเขาเจ้าไหม้ครับ <laughs> ปลอดภัยบ่มีควัน <laughs> มาเบิ่งบั้งต่อไปเลยครับ เฮ็ดฮูมันใหญ่โพดบุครับเนี่ย มันเลยอันนี้ออกเร็ว ต้องลองฮูน้อยกว่านี้ครับ นี่ครับ บั้งต่อไป อ่ะ ทั่งกระดาษออกครับนี่ บั้งไฟโบกครับ ขนาด 6 หุลคือกันครับ 6 หุลแบบมัน เอาเลย ลมเย็นดีครับ เข้าช้าครับ ควรแล้วครับ เข้าแล้ว เข้าแล้ว บ่หลุด <laughs> เฮ้ย ถอดแล้วครับ แยงลงนะครับ บั้งไฟก็เหลืออยู่ครับนี่ อัดไว้หลายอยู่ อัดไว้เล่นนะ หาแนวเล่นครับ <laughs> บั้งไฟบ่ได้มัดหางไว้หลายครับ โอ้ <laughs>
หมดแล้ว
บรรยากาศในป่ายางยามเช้าครับนี่ ครึ้มๆ นี่ครับสวนผักครับ เลี้ยงปลาไว้พร้อมครับ เลี้ยงปลาดุกไว้ นี่แนวโยกน้ำครับนี่ แบบเก่า เลี้ยงปลาดุกไว้ครับนี่ คลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้ครับ คันไผมักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับ